สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องรีวิวตัว MP3 player นะครับ เป็นตัวเล็กๆเลยนะครับก็อันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ อันนี้จะเป็น มันเป็นของจีนนะครับก็ ยี่ห้อไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะครับมันเขียนว่า ถ้าเป็นภาษาจีนน่าจะอ่านว่า AideeMaster นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันอ่านว่า ID หรือ Master หรือว่า AideeMaster นะครับเพราะว่าบางทีคนจีนเขาชอบเขียนเป็นพินอินบางทีก็เป็นแบบภาษาอังกฤษธรรมดา อันนี้เขียนว่า Audio Play ก็มีโลโก้ Rockstar นะครับ ตัวนี้ก็ข้างๆก็เป็นแบบนี้นะไม่ได้เขียนอะไรแล้วข้างหลังก็จะบอกว่า ตัวนี้เป็น Hi-Fi Digital Player ก็รองรับ บลูทูธด้วยนะครับมีบลูทูธแล้วก็มี เครื่องอัดเสียงนะครับแล้วก็มี อ่านอีบุ๊กได้นะครับแล้วก็ เสียงระบบ 3D นะครับถ้าใส่หูฟังนะครับแล้วก็มีวิดีโอ player แล้วก็มี มันเขียนว่ามีเรดิโอด้วยนะครับแล้วก็มี ตั้งค่าได้อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามีอะไรบ้างนะครับแกะกล่องออกมานะครับก็จะมี ตัวเครื่องนะครับใส่อยู่ในถุงแบบนี้นะครับ จากนั้นในกล่องก็จะมี โฟม แกะออกมานะครับก็จะเจอกับ สายชาร์จนะครับแล้วก็สายชาร์จเป็น Type C นะครับ เป็นตัวสายชาร์จ Type C แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือ User Guide นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ User Guide เป็นภาษาอังกฤษก็จะบอกการทำงานทุกอย่างของเครื่องนะครับว่าเราต้องกดอะไรบังคับยังไง ก็สมมติว่าเราใช้ไม่เป็นจริงๆก็อาจจะต้องแปลต้องเอามาอ่านแล้วต้องมาแปลดูนะครับว่า มันใช้ยังไงเพราะว่าตัวนี้มันจะไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับ จอมันจะไม่ใช่ทัชสกรีนเนี่ยเขาบอกว่าสเปคนะครับอันนี้สเปคก็ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ขนาดตัวเครื่องแล้วก็รองรับภาษาเนี่ยรองรับภาษา หลายภาษานะครับเปลี่ยนได้แล้วก็ขนาด29กรัม หน้าจอ 1.77 นิ้ว128 x 160 พิกเซลนะครับ 3.7 โวลต์ลิเธียมแบตเตอรี่ แล้วก็ชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับใช้อะแดปเตอร์ห้ามใช้ fast charge นะครับใช้อะแดปเตอร์ได้ 1 แอมป์เท่านั้นเองนะครับแล้วก็บลูทูธเป็นเวอร์ชัน 5.0 แล้วก็รองรับ Micro SD card 128 GB สูงสุดนะครับแล้วก็ทำงานใน สภาพอากาศลบ 5 องศาเซลเซียสถึง 40 องศาเซลเซียสนะครับ รองรับ Audio Format รองรับแบบ APE แล้วก็ FLAC แล้วก็ MP3 แล้วก็ WMA แล้วก็ WAV แล้วก็ AAC นะครับ ก็คือรองรับไฟล์เพลงทั่วๆไปเกือบทุกชนิดนะครับ ไฟล์ digital sound เกือบทุกชนิด แล้วก็วิดีโอนะครับ อันนี้คือเขียนว่า AVI 128 x 160 to ก็คือต้อง convert วิดีโอนะครับ ให้เป็น AVI แล้วก็ต้องมีความละเอียดแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บันทึกเสียงเป็นไฟล์ WAV นะครับ Support JPG แล้วก็ BMP นะครับ ebook ต้องเป็นไฟล์ text เท่านั้น แล้วก็ USB 1.1 แต่เป็น USB Type C นะครับ แล้วก็ Audio Output เป็น 3.5 นะครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ จากสเปคในกล่อง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันนะครับ ขอเก็บของกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกัน ตัวเครื่องที่มีขนาดหน้าจอ 1.77 นิ้วนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบทัชนะครับ ทัชสกรีนไม่ได้นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวผมเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอถอด SD card ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เปิดเครื่องออกมาตอนแรกก็ขึ้นโลโก้นะครับ แล้วก็บูตเข้าเมนูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ SD card เข้าไปนะครับ เดี๋ยวจะใส่ SD card เข้าไป SD card ที่ใช้ก็เป็น SD card ธรรมดานะครับ อันนี้ผมของผมเองนะซื้อมาเขาไม่ได้แถม SD card นะครับ ตัวรอบๆตัวเครื่องด้านหลังจะเป็นลำโพง มีลำโพงอยู่ตัวเดียวนะ ก็คือเปิดเพลงฟังจากในนี้ก็ได้นะ ไม่ต้องใส่ลำโพง ไม่ต้องต่อหูฟังก็ได้ แต่ว่าถ้าต่อหูฟังจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเสียงมันไม่ได้ดีมาก มันแบบเอาไว้แค่ test ว่าเพลงเปิดเล่นได้ไหมแค่นั้นเอง แล้วก็มี power button นะครับ ตรงนี้ถ้ากดค้างไว้จะเกี่ยวกับ power button แต่ถ้าเกิดว่ากดทีเดียวตอนที่เราอยู่ในเมนูจะหมายถึงการเลือกนะครับ แล้วก็จะมี volume อันนี้เป็นปุ่มขึ้นปุ่มลงเนี่ยใช้เลื่อนไอคอนนะครับ ใช้เลื่อนไอคอนและปรับระดับเสียงด้วย ปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มกับปุ่ม Home ปุ่ม Home นะครับ ก็คือคลิกไปแล้วมันจะกลับสู่เมนูหลักได้ แล้วก็ปุ่มข้างล่างนี้นะครับ เป็นปุ่มย้อนกลับนะครับ อันนี้ต้องบอกว่ากลับสู่เมนูหลัก อันนี้คือย้อนไปเมนูก่อนหน้านะครับ แล้วก็ตัวหน้าจอขนาดเท่านี้นะครับ มี screen saver เป็นนาฬิกานะครับ สามารถตั้งวันที่แล้วก็เวลาได้นะครับ เดี๋ยวลองปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก็จะขึ้นโลโก้เหมือนกันนะครับ แบบนี้ผมก็ใส่ SD card เข้าไปนะครับ ช่องใส่ SD card ต้องกดให้มันคลิกนะครับ แล้วก็ถึงจะใช้ได้ ตอนที่โหลด SD card เข้าไปในตัวเครื่องตอนแรกอาจจะต้องสแกนนะครับ มันจะสแกนเนี่ยครับ แล้วก็ มาดูเมนูกันนะครับ เมนูก็จะมีแบบนี้ครับ เวลาจะเลื่อนเคอร์เซอร์นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันเลือกอยู่อันแรกนะครับ เป็นสีเหลือง เราสามารถกดปุ่มนี้นะครับ เพื่อเลื่อนไปทางด้านขวามือนะครับ เมนูมันก็จะ loop นะครับ วนกลับมาด้านบนก็มี Music Video Record Bluetooth eBook Picture Alarm Setting Folder ซึ่งจริงๆ อย่าคาดหวังกับฟังก์ชันอื่นนะครับ ฟังก์ชันอื่นเท่าที่ผมลองพยายามจะลองทุกๆ ฟังก์ชันแล้ว อย่างวิดีโอเนี่ยขนาดใช้โปรแกรมแปลงไฟล์แล้วมันก็ยังไม่รองรับวิดีโอที่ผมแปลงมานะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงนะครับทำไม่เป็น แล้วก็ฟังก์ชัน Picture นะครับ เอารูปเข้าไปใน SD card แล้วมันไม่รองรับรูปภาพพวกนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่มันบอก JPG JPEG หรือว่า BMP อะไรอย่างเงี้ย เอาใส่หมดแล้วครับ ทุกอย่างเลย test หมด มันไม่ได้รองรับนะครับ ก็เปิดไม่ได้ นี่ผมจะพาไปดูที่ setting นะครับ ความจริงมีเมนูภาษาไทยนะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกใช้ภาษาอังกฤษเพราะว่ามันอ่านรู้เรื่อง ภาษาไทยมันอ่านไม่รู้เรื่องครับ มีเมนูภาษาไทยมาก็ดี แต่ว่าตัวอักษรที่เป็นสระลอยข้างบนข้างล่างไม่มีนะครับ ไม่มี อันนี้จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ดัช แล้วก็ Español อันนี้สเปน แล้วก็มีภาษาไทย ภาษาไทยเห็นไหมว่าคำว่าสระไม่มีเลย สระอาหาย ทั้งสองเห็นไหมคำว่าภาษา แล้วสระไอก็หาย ขนาดสระไอเป็นสระที่อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นไม่ได้สระที่ห้อยไม่สระอาก็เป็นสระที่อยู่ข้างๆ มันก็หาย สรุปก็คือมันสามารถแสดงได้แค่ตัวอักษรไทยเท่านั้น แต่ไม่สามารถแสดงสระของภาษาไทยได้เลย ก็เลยไม่ควรจะตั้งเป็นภาษาไทย แล้วมีภาษาเนเธอร์แลนด์ โปรตุเกสนะครับ ก็ผมก็เลยตั้งเป็น English นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งความสว่างที่ตรงนี้ คือความสว่างปรับได้เยอะมากนะครับ ก็ตอนนี้ตั้งไว้เป็น 30 ใช่ไหม มันก็เนี่ยมีสูงสุดถึง 100 นะครับ ถึง 100 สมมุติว่าเราไม่อยากจะตั้ง เราโอเคแล้วกับความสว่างนั้น เรากดกลับนะครับ นี่คือปุ่มกลับนะครับ กด 1 ครั้งนะครับ เห็นไหม กลับมาเมนูก่อนหน้านะครับ ต่อมาก็คือ backlight timer ก็ตั้งเวลาปิดหน้าจอนะครับ ของตัวแสงตัว backlight นะครับ แล้วก็ idle shutdown ก็คือถ้าเราไม่ใช้กี่นาทีให้ปิดเครื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็มาเปิดไว้ได้ เพื่อเป็นการประหยัดแบตนะครับ ไม่งั้นก็จะติดตลอดเวลาเลย แล้วก็นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับเฟิร์มแวร์นะครับ ก็ไม่มีอะไร มีแค่นี้บอกเฟิร์มแวร์นะครับ แล้วก็มีสถานะหน่วยความจำของผมใช้เป็นการ์ด 16 กิกะไบต์นะครับ ก็มี 14 กิกะไบต์แหละที่ใช้ได้ แล้วมันก็เหลือ 11 ใส่ไปนิดเดียว ใส่เพลงไปไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีล้างค่าโรงงานนะครับ Factory Setting แล้วก็มีอัปเดต Playlist เดี๋ยวเราลองมาอัปเดต Playlist กันหน่อยนะครับ พออัปเดต Playlist เรากดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าอย่าเอาการ์ดออกนะ ตอนนี้กำลังอัปเดต playlist อยู่ก็มี เปอร์เซ็นต์บอกว่ากำลัง อัปเดตกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สแกนเสร็จก็จะกลับมาหน้าปกติเลยนะครับ เดี๋ยวเราออกไปลอง ดูเครื่องเล่นเพลงนะครับ แล้วก็จะไปที่ Music นะครับ ไปที่ All Song นะครับ นี่ผมก็ ตัวเพลงที่ผมใส่ไว้ก็ประมาณนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นเพลงพวกนี้ได้หรือเปล่า หมายถึงว่าเล่นแล้ว YouTube มันจะบอกไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เปิดบางเพลงนะครับ อันนี้คือเสียงลำโพงนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บหนึ่งนะ แล้วตัว player หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เสียงมันไม่ดังมากนะครับ เวลาที่เราจะปรับเสียงใช่ไหมครับ เราต้องกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ ปุ่มด้านขวามือที่เขียน VOL นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วมันจะขึ้นบาร์ปรับเสียง จากนั้นก็สามารถปรับเสียงได้ ด้วยปุ่มขึ้น ลงทางด้านนี้นะครับ
I've made up
เนี่ยคือเสียงของลำโพงเขา
Don't need to think it over. If I'm wrong, I am right. Don't need to look no
เนี่ยประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเสียงนะครับ แล้วก็ตัวการตั้งค่านะครับ เราก็กดปุ่มกลับมันก็จะเป็น ถ้าเรากดปุ่มเมนูนะครับ มันก็จะเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวขอไปปิดเพลงก่อน กดเมนูนะครับ ในตัวเมนูเล่นนะครับ มันก็จะมีแบบว่ากลับไปที่เพลงที่กำลังเล่นอยู่ แล้วก็สามารถปรับ speed ได้นะครับ ปรับ speed ว่าเราจะเล่นเร็วขนาดไหน แล้วก็เลือกว่าเราจะเล่นซ้ำเพลงนี้ หรือว่า random สุ่มเพลง หรือว่าจะเลือกเป็นแบบว่า เล่นเพลงวนเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็bookmark สามารถ กดเพลงที่เราชื่นชอบหรือ favorite ไว้ได้ 5 เพลงนะครับ แล้วก็มี add to playlist เราก็สามารถจะ put ใส่เข้าไปใน playlist ได้ playlist 1 2 3 อะไรประมาณนี้ครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือมี equalizer ให้ปรับนะครับ หรือ แบบนี้นะครับ มี equalizer มาตรฐานของพวก เครื่องเล่นเพลงปกติมี pop rock jazz classical แล้วก็ dance นะครับ แล้วก็ country เป็น equalizer นะครับ แต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็เลยปรับเป็น normal นะครับ equalizer ก็จะ boost สำหรับบางเพลงนะครับ ให้เหมาะกับสไตล์ของเพลงนะเพลงนั้นทำให้ได้เสียงที่มีมิติมากขึ้นนะครับ เมนูก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่เมนูหลักนะครับ จากนั้นผมจะให้ดู หน้าจอของตรงฟังก์ชันที่ผม test ได้สมมติวิดีโอใช่ไหมผมไม่มีแล้วนะมันก็จะขึ้นแบบนี้ไม่มีทีนี้พอดู record นะครับ บันทึกเสียงนะครับ นี่ครับ พอเราเริ่มบันทึกเสียงนะครับมันก็จะเป็น interface แบบนี้นะครับ สำหรับการหยุดบันทึกเสียงก็คือกดปุ่มด้านข้างนะครับ นี่ครับแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งก็เป็นการเล่นนะครับ save หรือไม่อันนี้ไม่ save แล้วกันนะครับ นี่ครับนี่คือวิธีการอัดเสียงนะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับวันนี้ก็ไม่มีลำโพงบลูทูธก็อาจจะไม่ได้ต่อให้ดูแต่กดเข้าไปให้ดูนะครับมันก็จะมีให้เปิดบลูทูธนะครับซึ่งปกติแนะนำถ้าไม่ได้ต่อลำโพงบลูทูธเนี่ยไม่ต้องเปิดทิ้งไว้นะเพราะว่า ใช้แบตเตอรี่เยอะมากคือเปิดบลูทูธทิ้งไว้เนี่ยแบตจะหมดภายในประมาณแบบชั่วโมง2ชั่วโมงเลยนะครับถ้าเกิดว่าใช้แบต ถ้าเกิดเปิดบลูทูธทิ้งไว้แม้เราไม่ได้ต่อลำโพงนะครับมันจะหมดลงเร็วมากเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะฟังเพลงด้วยหูฟัง 3.5 แนะนำว่าปิดบลูทูธไว้ก่อนเพราะว่าเปลืองแบตเตอรี่ตัวนี้มีแบตเตอรี่ประมาณ210 มิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับคือน้อยมาก เอาละก็กดออกไปนะครับ จากนั้นมาดูที่ e-book นะครับอันนี้ test ได้นะครับนี่หนังสือเนี่ยแนะนำว่าได้เฉพาะภาษาอังกฤษนะครับ e-book ภาษาอังกฤษเพราะว่าถ้า e-book ภาษาไทยอ่ะมันจะอ่านสระไม่รู้เรื่องนะครับไม่มีสระอะไรเลยมีแต่ตัวหนังสือนะครับถามว่าชื่อเพลงภาษาไทยอ่ะมันสามารถที่จะแสดงผลได้ไหมต้องตอบว่าแสดงผลได้นะครับแต่ว่าเราต้องเดาว่ามันเป็นเพลงอะไรนะครับเดี๋ยวส่วนตั้งนาฬิกาก็เป็นประมาณนี้นะครับมีให้ใส่นาฬิกาแต่ว่าอย่าใช้นาฬิกาในเครื่องนี้เลยบางครั้งมันไม่ปลุกหรอกนะครับ แล้วก็ตั้งค่าไปแล้วเนาะแล้วก็มาโฟลเดอร์อันนี้คือสำคัญมากถ้าสมมติว่าเนี่ยเราก็จะแบ่งโฟลเดอร์ไว้แบบนี้ใช่ไหมครับแบบมี ebook image music อะไรเงี้ยนี่คือสร้างเองหมดเลยนะไม่ได้แบบว่าเขาสร้างให้นะครับไม่ได้ระบบมันสร้างให้นะเขาเข้าไปดูที่ music เราก็จะมีเพลงที่ผมใส่ไว้นะแต่ผมพยายามจะตั้งชื่อโฟลเดอร์ให้มันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าบางทีอ่ะมันอ่านไม่ได้ไงสมมติว่าเนี้ยเป็นเพลงไทยหมดเลยใช่ไหมยุค ปี 2000 ขึ้นไป เห็นไหมชื่อเพลงภาษาไทยมันก็จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยอย่างเพลงเนี้ยอ่านแทบไม่รู้เรื่องเลย น่าจะเป็นคำถามซึ่งไม่มีคำตอบ อันเนี้ยอยู่นานๆกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยครับคือต้องเดาเนี่ยอย่างเพลงเนี้ยอ่ะมิลลิเนี่ยพักก่อนใช่ไหมแต่ว่ามันเขียนว่าพกกร <laughs> เพราะว่ามันตัดสระออกครับ อันนี้จอมยุทธอะไรเงี้ยฮะ นะ คือแต่เรายังพอรู้ว่ามันเป็นเพลงอะไรใช่ไหมเพราะมันยังมีตัวหนังสือบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ สมมุติว่า เราเปิดออกมาเดี๋ยวลองเปิดนิดนึงนะ เนี่ย ถ้าเราจะ fast forward song นะครับให้เรากดปุ่มนี้นะปุ่มนี้ค้างไว้นะอย่างเงี้ย มันก็จะ fast forward ไปข้างหน้านะครับ แล้วก็กดเล่นได้ เนี่ยเสียงลำโพง เสียงลำโพงก็ค่อนข้างดังนะ ใช้ได้อยู่ แต่อย่าฟังบนเครื่องนี้เลย ใส่หูฟังเถอะ มันไม่ได้ดีขนาดนั้น อย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นเพลงภาษาอังกฤษก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะ คือแสดงผลเพลงได้หมดเลย เนี่ยครับ เห็นไหมครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้คือก็รีวิวละเอียดอยู่นะ เท่าที่มันจะทำได้นะครับ นี่ก็คือเครื่องเล่น MP3 นะครับ เดี๋ยวผมมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังมานะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวเหมือนกันนะครับ เป็นแบบเดียวกัน เวลาปิดเครื่องก็กดค้างไว้นะครับสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบการรีวิวของผม ผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ